กันโอ้ยสวยสวยสวยโอ้สวยมากเลย จมูกดำนะจมูกดำนะอ้วนนะ อ้วนค่ะอ้วนเหมือนเดิมหนูมันเป็นแมวอ้วนค่ะ หนูเป็นแมวอ้วน วันนี้อากาศดีมากเลย หนูก็เลยนอนค่ะนอนตรงนี้เลย ไปดูแม่ไฝเขานอนยังไงไป อากาศดีค่ะขึ้นชั้นเลย3ชั้นเต็มหมดค่ะ3ชั้นถูกจับจองเต็มหมดเลยค่ะ คนหล่อ2คนครับอยู่นี่ครับเจ้านายเจ้าขุนเองครับ คนหล่อ2คนครับ ไม่ไปนอนเหรอครับ นี่ผมหล่อครับหล่อครับ นี่เจ้านายเจ้าขุนครับ เจ้านางกำลังแต่งตัวค่ะ เจ้านางแล้วก็ มั่งมีนอนอยู่ข้างบนนั้น <laughs> จ๊ะเอ๋ ไฟนอนแล้วค่ะไฟกินอิ่มแล้วค่ะ นอนหลับสบายน้ำลายไม่ยืดค่ะไฟนอนแล้วค่ะ เอ้านั่นนั่นนั่นโอ้นอนสบายนอนสบาย เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า กินอาหารดีนะคะกินยาแล้วด้วยค่ะนอนพักผ่อนแล้วค่ะแม่ไฟนะคะ บัวขาวก็นอนนะคะบัวขาวนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วครับ ไปนอนเฝ้ายามทั้งคืนครับผมนอนแล้วนะครับแม่ครับ โอ้นอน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 ครับ เอานอนตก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  <laughs> ไปไหนมาไปเที่ยวไหนมา โอ้เป็นรปภ.นะทั้งคืนเลยครับ แม่ครับ ผมก็จะนอนนะครับแม่ครับ ครับ นอนเถอะลูก เก่งมากครับ เก่งมาก นอนชั้นซ้อนกันเลย ช้อนกันโอ้ไม่ใช่ <laughs> ซ้อนกันเลยครับ3ชั้นเลยนะครับไม่ใช่3ชั้น3ตัวครับ โอ้โห โอ้โหใครนี่ น้ำตาลทรายแม่มะนาวหนูวิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาละโอ้ยเห็นแม่ไม่ได้วิ่งมาละวิ่งมาละ มะขามมาแล้วมะขามมาแล้ว <laughs> โอ้ยแม่ผมม้ามาแล้วแม่ผมม้ามาแล้ว ใครนี่ใคร มะขามใครส้มโอใครนอนอยู่นั่นพี่สายทานใครนี่สายฝน ใครคะ ใครนอนอยู่บนนั้น เดี๋ยววันนี้แม่จะลองซ่อมชั้นให้นะซ่อมชั้นให้นะ เดี๋ยวแม่ไปต้องซักผ้าก่อน ซักผ้าก่อนเดี๋ยวจะมาลองซ่อมชั้นให้นะลูก ไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนไปทำงานก่อนไปไปไป โอ้วันนี้อากาศดีมากนะคะพี่ทองนอนเบาะเลยนะครับ อากาศดีมากครับแม่ครับผมง่วงครับ ผมง่วงครับ ไปอิงเข้าไปนอนอิงแล้วอิงนอนไหมอิงนอนเบาะไหม เอาไม่นอน อากี้นอนเบาะไหมอากี้เข้าไปสิ นี่เบาะสวยๆค่ะเข้าไปนอนแล้ว เข้าไปนอนไหมโอ้ไม่นอนเหรอ ผาสุกนอนแล้วผาสุกนอนเบาะแล้วเออนั่นแหละนั่นแหละ ใครไม่นอนหนูนอนเองนอนเร็วๆลูกเร็ว ผาสุกนอนเลย ผาสุกนอนเลย ผาสุกนอนเลยนอนเลยลูก นอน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  โอ้อย่าทำน้องสิลูก เดี๋ยวจะพาไปหาถุงเงินละ ไหนดูหน้าสิผาสุกวันที่16ก็จะได้ไปทำวัคซีนแล้วผาสุกเข็ม2นะผาสุก มาทำวัคซีน เอาหยอกกันซะทีนี้โอ้ยกลายเป็นหยอกกัน กลายเป็นหยอกกันแล้วเอาหยอกหยอกเอาน้องก็เลยออกไปเลยเห็นไหม เห็นไหมพี่อิงเข้าไปเลย เหมียวเล็กเข้าไปเลยเหมียวเล็ก เหมียวเล็กเข้าไปสิไหนใครจะกล้าเข้าไปเข้าไปสิ ไหนเข้าไปสิเห็นไหมเหมียวเล็กมีแต่จ้องจะแกล้งมีแต่จ้องจะแกล้งน้องเนี่ยค่ะ น้องก็กลัว ผาสุกก็กลัว แต่ว่าลักกี้ไม่แกล้งลักกี้หยอกกับผาสุกนี่หยอกกันดีมาก ไหน ไหนคนแกล้งน้องเป็นยังไง เป็นอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวพาไปดู ถุงเงินก่อนนะ ไหน ใครดื้อใครดื้อ <laughs> ใครดื้อคะ ฮะแม่เอาออกมาเล่นแล้วรอบนึงแล้ว ไม่ออกมาอีกแม่จะไปทำงานต่อแล้ว ไปซักผ้าเดี๋ยวไปซ่อมกบซ่อมชั้นสักชั้นจะได้ไหมวันนี้ เห็นไหมคะเขาจะขู่ใครมาใกล้ก็ขู่หมดเลย เข้ามาแอบดูก็ไม่ได้ขู่เขา นั่นนั่น ต้องขู่เขาหรอกลูกมามา มานอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆ ตอนที่เขานอนน่ารักมากนะคะเขาจะนอนหงายท้องแบบสบายใจนั่น ผาสุก เห็นไหมคะผาสุกมากวนเห็นไหมคะโอ้ ดื้อเหมือนกันนะผาสุกนี่ หันหน้ามาลูกมา มามามานี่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  ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขานั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่นเห็นไหมโอ้ยผาสุก ผาสุกกวนน้องดีจังเลยเนี่ยไม่ใช่น้องหรอกวัยเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะจัดการพี่ผาสุก จะจัดการผาสุกนะนี่ ผาสุกมากวนดีเดี๋ยวเอาเข้ากรงเลย ใช่ไหมลูก มากวนหนูนี่ มากวนหนู ใช่ไหม ใช่ไหมคะ มากวนหนูนี่น่าเบื่อนี่ใช่ไหม หันหน้ามาพูดก่อนเนาะผาสุกกวนไหมผาสุกกวนหนูไหม กวนไหม ผาสุกกวนหนูเหรอ โอ้ยน่าตีนะผาสุกนี่ฮะ หันหน้ามาสิคะ หันหน้ามามองกล้องเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปทำงานบ้านก่อนค่ะขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ